วัสดีตอนเช้าครับทุกคน เดี๋ยวช่องวงในวันนี้ครับ ผมจะชวนทุกคนคุยเรื่องของลิเวอร์พูลครับ เพราะว่าหลังจากที่เสมอเอเวอร์ตัน สองสอง นะฮะ เขาว่ากันว่ามันมี สี่ เกมที่หงแดงต้องโฟกัสเป็น สี่ แมตช์อันตรายก็คือเจอวูฟ ในนัดที่ผ่านมานี่แหละ แล้วก็กลางสัปดาห์ไปเยือนวิลล่า สุดสัปดาห์ออกไปเยือนแมนซิตี้และกลับมาเล่นในแอนฟิลด์เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งจริงๆนะครับผมพูดใน พี พี ที วี แล้วก็หลากหลายช่องทางว่าโอ้เกมเจอวูฟมันไม่มีปัญหาหรอกยังไงก็ไล่ถล่มซึ่งครึ่งแรกมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าครึ่งเวลาหลังครับมันได้สร้างสถิติ อันไม่ดีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเช่นเข้าไปในกรอบเขตโทษคู่แข่งแค่สามครั้งยิงไม่ได้เลยคือไม่มีโอกาสใส่สกอร์เลยอะครับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ออปป้านับ เป็น stat ปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม ไม่เพียงเท่านี้ฮะวันนี้ James Pearce นะครับซึ่งเป็น เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นพ่อเพียสของบรรดาเดอะค็อปเคยอยู่ลิเวอร์พูลเอ็กโคมาก่อนตอนนี้มาอยู่ดีแอตเลติกนะครับเขียนอธิบายให้ฟังแบบโอ้โหยาวเหยียดเลยครับว่าบรรยากาศในแอนฟิลด์ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันกดดันมันตื่นตระหนกมากๆเลยถึงขนาดแอนดรูโรเบอร์สันนะครับไม่มีกล้องถ่ายทอดสดเห็นนะฮะเขาทำมือแบบบอกเดอะค็อปบอกใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับทุกอย่างมันยังอยู่ในการ control แม้ว่าพอจบเกมได้สามคะแนนเฟอร์จิลฟานไดค์ออกมาเรียกร้องให้ แฟนบอลลิเวอร์พูลใจเย็นๆแล้วก็ไปสนุกด้วยกันกับอีก สิบสาม เกมที่เหลือต่อจากนี้แต่อาร์เนอ สล็อตไม่คิดอย่างนั้นครับเขารู้สึกว่าเขาหงุดหงิดเกมเมอร์ซี่ไซด์มากกว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแบบวงในวันนี้ครับ จริงๆก่อนเกมที่เจอกับวูฟเนี่ยแม้ว่าทีมเยือนจะอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางนะครับแต่ว่าแฟนบอลหลายคนเนี่ยกังวลความล้าของลิเวอร์พูลนะครับกำศึกมันหนักมาก ถ้วยสี่ใบนะครับแม้จะตกรอบไปหนึ่งถ้วยแล้วก็ตามทีนะครับแต่ว่ากลางสัปดาห์ก็มีแมตช์แทรกเข้ามาอีกก็คือเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับหลังจากที่เคยโดนเลื่อนมาตอนโดนพายุถล่มนะครับก็มาลงกลางสัปดาห์พอดีเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเสร็จแล้ว เจอวูฟไปเยือนวิลล่าไปเยือนแมนซิตี้แล้วกลับมาเล่นในแอนฟิลด์เจอกับนิวคาสเซิลนะครับเก้า เก้าวันนี้เล่นถึงสี่เกมนะครับคนก็เลยมองว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนัดที่ยากนะครับแต่ผมตอนแรกก็มองว่าโอ้วูฟไม่มีอะไรเลยเปลี่ยนโค้ชด้วยยังไงก็ไล่ถล่มซึ่งตอนแรกมันเป็นแบบนั้นจริงๆเกมลิเวอร์พูลครองได้หมดมีแอบหลอกให้ขึ้นมาแล้วก็ไปหลงกลเขาวูฟก็ไปกดขึ้นไปซะเยอะโดนสวนกลับอีอาร์ยิงนำ หนึ่งศูนย์ เสร็จแล้วมาได้จุดโทษซาร่าปิดจ็อบนาทีสามสิบเจ็ดตอนนั้นนี่คือสบายมาก แม้กระทั่งนี่ยังไม่นับลูกที่โชต้าเป็นพุ่งนะ ลากไปแล้ว ไอ้ สตีฟฮูเปอร์เป่าจุดโทษ เสร็จแล้วไปดู วี อาร์ เอาพุ่งล้มนะครับไม่งั้นเนี่ยจริงๆลูกนี้มีแต่คนบอกว่าควรจะยิงนะครับพักครึ่งไมเคิลโอเว่นที่อยู่ในสตูดิโอพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกับดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟบอกว่าลูกนี้จริงๆผู้ตัดสินควรให้ใบเหลืองโชต้าด้วยซ้ำเพราะว่าเขาได้เขาพุ่งล้มนะครับและขาข้างนึงยันไปแล้วเต็มข้อนี่ยังไงก็มีโอกาสจะเป็นประตูได้เลยนะครับจริงๆควรนำ สามศูนย์นะฮะทีนี้พอ เอ่อพอจบครึ่งแรกเนี่ย อาร์เนอร์สล็อตเลือกถอด โกนาเต้ออกเพราะว่าเกือบตัวไล่ออก ไปโดนใบเหลืองแต่ต้นเกมแล้วเสร็จไปกระแทกใส่คุนย่าตอนขึ้นโมง นะครับแล้วรอดไปซึ่งณตรงนั้นเนี่ย พอหลังเกมสล็อตก็ยอมรับนะครับว่าเขากลัว ผู้ตัดสินจะแจกเหลืองที่สอง นะ ครับแม้
No, I cannot change nothing.
กระทั่งวิตตอร์เปเรล่ายัง บอกนะครับว่าจริงๆลูกนี้
What I say
มันควรจะเป็น
will not change nothing. It means that it's better to
เหลือง แดงมันอาจ จะเป็นเอเวอร์ตันเอฟเฟกต์หรือเปล่านะ ครับแต่ว่าอาร์เนอร์สล็อตบอก
it's better to
With Liverpool's commitment,
ตั้งแต่ลูกแรกแล้วมันเป็น soft yellow card
having committed a very clear
มันเป็นแบบใบเหลืองแบบใบเหลืองอ่อนๆมันไม่น่าจะโดนนะครับซึ่งผู้ตัดสินก็มองตรงกันนะครับแต่ลูกนั้นใน
foul challenge that was reckless, he received a yellow card for that offence.
มุมมองผมนะ กรรมการอยู่เห็น ชัดเจนคือกระแทก มันให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะครับซึ่งเขาก็สามารถให้ให้ play ให้เป็นแค่ฟาวล์ธรรมดาได้นะครับแต่พอเอาควอนซาลงมาเนี่ยมันก็เห็น ว่านักเตะลิเวอร์พูลเกมรับมีปัญหา นะครับก็โดนบุกบุกจนสุดท้ายเสียประตูนาทีหกสิบเจ็ดจากคุนย่าซึ่งเขาเก่งมากแต่ว่าก่อนที่จะเสีย หนึ่งสอง เนี่ยมันมีโอกาสจะโดนอยู่แล้วนะครับคือเป็นละลอกละลอกเลยแบบไม่สามารถพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษของคู่แข่งได้เลยนะครับจบเกมก็คือได้แค่สามครั้งนะครับ สล็อตก็แก้เกมเร็วนะครับส่งเอนโดลงมา เพื่อ ช่วย ในกองกลางเพราะเห็นแล้วว่ากราเฟนเบิร์กเนี่ยคืองานหนักมากเช่นเดียวกับทางฝั่งของแม็กอลิสเตอร์นะครับแต่แล้วแม้จะหยุดเกมได้แล้วเขาเป็น man of the match เลยนะครับนี่คือ อดีตกัปตันทีมของผมนะครับเพราะผมเชียร์สตุ๊ตการ์ท วาตารุเอนโดนี่โอ้โหตอนอยู่สตุ๊ตการ์ทนี่คือพาทีมรอดหนีตกชั้นได้เลยนะครับอ่ะทีนี้พอจบเอาชนะมาได้แบบหวุดหวิดนะครับก็สามคะแนนที่สำคัญเพราะไม่งั้นเนี่ยนะนัดนี้จริงๆห้ามสะดุดเพราะคุณสะดุดนัดเจอเอเวอร์ตันไปแล้วเนี่ย แล้วนัดนี้ดันเสมอในแอนฟิลด์แล้วโอ้โหมันอีกสองเกมมันกดดันมากเลยครับที่จะเจอกับอูไนเอเมรี่กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับทีนี้ผมว่าตอนแรกก็มานั่งคิดว่าแบบเออมันเห็นได้ชัดว่า เป็นครั้งแรกที่นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยมีความกังวลแล้วคงในห้องแต่งตัวเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ไม่ใช่ในห้องแต่งตัวอย่างเดียวคงจะมีความเด็กมันคงคิดถึง trophy อ่ะเพราะมันจะมีนาคมแล้วนะครับมันทำให้เห็นว่ามันเกร็งชัดเจนมากชัดเจนถึงขนาดที่แบบเตะผิดเตะถูกอ่ะก็เลยนั่งคิดเองตอนแรกคิดเองว่า จี้นักฟุตบอลที่เห็นเนี่ยโห มันมีตัวที่เหลือ จากแชมป์พรีเมียร์ลีกที่มีประสบการณ์อ่ะ มันน้อยนะ เพราะคุณลองคิดว่า ตอนประมาณสักโค้งสุดท้ายเนี่ยแมนซิตี้เขาเก่งมากเขาจะไม่มีแบบอาการลนลานเขาจะนิ่งมากเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเขามีการลุ้นแชมป์บ่อยนะครับทีนี้ผมว่าย้อนไปดูว่า ตอนที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ปีโควิดครับมันเหลือนักฟุตบอลในชุดนี้กี่คน นะครับก็มีอลิสันเบเกอร์นะครับกองหลังมีฟันไดโรเบอร์สันแล้วก็เทรนต์แต่กองกลางเนี่ยแทบไม่เหลือเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งกองกลางเนี่ยเป็นหัวใจหลักของอาร์เนอร์สล็อตอยู่แล้วในซีซั่นนี้นะครับ ปีที่ได้แชมป์นี่คือมี เฮนโด ไวนาดุมฟาบินโย ออกเลตเชมเบอร์เลน ลาลาน่า คือเคอร์ติสโจนเป็นหนึ่งในคนที่เหลืออยู่แต่ไม่ได้เป็นตัวหลักไงใช่ไหมครับแต่ว่าชุดเนี้ย ทั้งโซบอสไล กาเฟนเบิร์ก และแม็กอลิสเตอร์ สามคนนี้ ไม่ได้เคยสัมผัสแชมป์หรือว่าลุ้นแชมป์ฟุตบอลลีกของอังกฤษกราเฟนเบิร์กเป็นสำรองของบาเยิร์นมิวนิก ทางแม็กอลิสเตอร์เคยได้แชมป์โลกแต่ในบอลลีกความยืนระยะมันต่างจากบอลถ้วยอย่างเวิลด์คัพ เช่นเดียวกับทางโซบอสไลโซบอสไลนี่เป็นตัวจริงให้กับไลป์ซิกก็คือลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับข้างหน้าเนี่ยเหลือซาร่าตัวเดียวนะครับนอกนั้นเนี่ยทั้งมาเน่ฟิมิโน่ไปหมดแล้ว นะครับ มันก็เลยเห็นได้ว่า พวกที่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยมันต้องคอยคุมรุ่นน้อง ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่ผมคิดเพราะว่า James Pearce ครับนี่คือเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูล นะครับก่อนหน้านี้เคยอยู่ลิเวอร์พูลเอ็กโคตอนนี้โดนแอตเลติกซื้อตัวไป James Pearce เนี่ยบอกว่าในสนามวันนั้นเนี่ย แอนฟิลด์มันเปลี่ยนไปครับมันไม่ได้แบบมนต์ขลังที่แบบ กดดันคู่แข่งได้แต่ว่ามันเป็นการเกรงที่อยากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมากๆนะครับแอนดรูโรเบร์ตสันเข้าบอลทั้งหมดแปดครั้งในแย่งบอลไปได้แค่สองครั้งนะครับแล้วเสียการครองบอลถึงสิบแปดครั้งนะครับสำหรับร็อกโบไม่เพียงเท่านี้ฮะกองกลางที่มักจะทำได้ดีเสมอในยุคใหม่เนี่ย เสียบอลรวมกันสามคนนี่คือยี่สิบแปดครั้ง กาเฟนเบิร์กสิบเอ็ด แม็กอลิสเตอร์เจ็ดและสวอสไลน์สิบ นะครับ มีจังหวะอลิโซเบเกอร์ออกมาแทนที่จะกระโดดรับบอลตัดสินใจชกนะลูกนั้นก็ลนลานนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับกาเฟนเบิร์ก miss kick miss kick ภาษาอังกฤษคือเตะแป๊กเตะวื้อเลยนะครับก็เลยทำให้บรรยากาศในทีมเนี่ยมัน มันดูตื่นตระหนกไปหมด แล้วก็มีช็อตที่ไม่มีใครได้เห็นในถ่ายทอดสด James Pearce เขานั่งอยู่ใน press lounge เขาบอกว่า ตอนที่ฮือฮาฮือฮากันเนี่ย แอนดรูโรเบร์ตสันต้องทำมือแบบบอกเลยเขาบอกใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกอย่างยัง still in control นะครับแล้วพอบอลจบเนี่ยโอ้ฟันไดนี่คือแบบ สะใจมากเลยนะครับมันบ่งบอกถึงความกดดันของเกมเกมนี้ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นเกมที่เจออันดับสิบเจ็ดของตารางเท่านั้นเองนะครับพอจบแมตช์เนี่ย ฟันไดเขาก็เรียก ร้องแฟนบอลนะ
What, what's good, and obviously I'm looking at my own team, is that we kept fighting and making sure that we keep the three points here, and uh,
ครับบอกว่าโอ้วันนี้นี่ เข้าใจ ว่าเราเป็น เราเป็นมนุษย์อ่ะ ทุกๆคนคงจะ
that's what we did. We need to believe, you know, uh, if you can come here to play like we did.
มีความ รู้สึก คือตื่น มากๆเลยนะครับเล็บนี่คือกัดหมดแล้วนะครับนักบอลก็เป็นครับแต่อยากให้ เรียกร้องให้แฟนบอลเป็นเหมือนเดิมครับใจเย็นๆครับ ให้ buckle up คือคาดเข็มขัด และให้สนุกไปกับ สิ่งที่เรากำลังจะเจอต่อจากนี้ครับมันเหลือแค่สิบสามเกมเท่านั้นเองนะครับนักฟุตบอลเต็มที่นักฟุตบอลอยากจะทำให้ดีที่สุดแฟนบอลขอให้ support เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องแบบไม่ต้องกดดันนะถ้าพูดตามตรงนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเพียงพอกับการเป็นแชมป์หรือเปล่านะครับส่วนอาร์เนอร์สล็อตสล็อตบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับเขามองว่า มันเกิดขึ้นได้ แต่ในมุมเขาเนี่ยการชนะในแมตช์ยากเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมเลยหงุดหงิดไงในเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตันเพราะว่ามันจะชนะอยู่แล้วผมรับไม่ได้ที่โดนตีเสมอ สองสอง แต่นัดเนี้ยเท่ากับว่าเราก็ได้สามคะแนนนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาเขาบอกเขาพอใจนะแต่ว่าพอไปดูตัวเลขครับทุกคน ตัวเลขเนี่ยได้วาตารุเอนโดมันช่วยได้เยอะนะคือแบบ มาแล้วคือเกมมันมันนิ่งขึ้นนะครับ ครึ่งแรกกับครึ่งเวลาหลังเนี่ยหงแดงคือคนละโลกเลยนะครับค่า เอ็กซ์ โก ค่า เอ็กซ์ โอ คือโอกาสในการเปลี่ยนเป็นประตูเนี่ยครึ่งเวลาแรก หนึ่งจุดเจ็ดหก ก็ คือมีโอกาส
Hello, what's up guys?
ที่จะได้สอง ประตูแล้วก็ได้จริงๆตามที่
Welcome back to my channel, and that is the trending highlights of the Premier
โอกาสมัน มาค่า เอ็กซ์ โอ เนี่ยนะครับบางคน ไม่คม มีโอกาสถึงคูณสี่แต่ว่ายิงประตูไม่ได้เลยก็มีนะครับก็อย่างแมนยูไนเต็ดอย่างเงี้ยครับโอกาสเยอะๆเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยสิบหกครั้งยิงประตูไม่ได้เลย แต่ค่า เอ็กซ์ โอ ครึ่งหลังลิเวอร์พูลศูนย์ครับโอกาสยิงครึ่งแรกของลิเวอร์พูลสิบครึ่งหลังศูนย์ครับตรงกรอบครึ่งแรกสามครึ่งหลังศูนย์นะฮะ จับบอลในแดนต่อคู่ต่อสู้ครับครึ่งแรกยี่สิบครั้งครึ่งหลังสามครั้งครับการครอบครองบอลครึ่งแรก ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ครึ่งหลัง สี่สิบหกจุดสี่ และโดนวูฟยิงครึ่งแรกหกครึ่งหลังสิบ นะครับมันก็ชัดเจนซึ่งจริงๆแล้ววูฟเนี่ยเขามีปัญหามาตลอดซีซั่นนะครับชนะห้าจากยี่สิบห้าเกม นะครับแต่ว่ามีโอกาสจบสกอร์ของลิเวอร์พูลถึงยี่สิบครั้งนะฮะก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างชัดเจนมากเลยว่า มันผิดปกติสำหรับทางฝั่งของหงแดงนะฮะทีนี้ก็ต้องไปนั่งดูกันว่าในเกมต่อๆไปนะครับคือมันจะเป็นยังไง เพราะว่าฟันไดก็บอกว่าณตอนนี้คือเรา ขับรถเราอย่าหลุดโค้งนะครับเราต้องนิ่งๆไปด้วยกันนะครับแต่ว่าอาการล้ามันก็คงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับแต่หลังจากนี้ครับวันพุธนี้ตีสองครึ่งจะเจอกับแอสตันวิลล่าครับซึ่งวิลล่าของอูไนเมรี่ พักมากกว่าหนึ่งวันเจอกับอิปสวิชไปสี่ทุ่มวันเสาร์นะครับแล้วก็ ทั้งคู่ไม่มีโปรแกรม Play-off Champions League ก็เรียกว่าสด คือเหมือนกันเลยเล่นบอลยุโรปเหมือนกันไม่มี Play-off เหมือนกันนะครับริ้วไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ พักมากกว่าครับสำหรับทางฝั่งของสิงห์ผงาดเป็นเกมที่สำคัญมากเลยนะครับแม้ว่าเขาจะเสมออิปสวิชมา หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ว่าทุกๆครั้งที่เอเมรี่เสกมนต์ขลังในวิลล่าพาร์คเนี่ยโหมันน่ากลัวมากนะครับแอสตันวิลล่าเคยมีแมตช์ที่ perfect ที่สุดที่ชนะแมนซิตี้ฤดูกาลที่แล้ว หนึ่งศูนย์ ในยุคที่เป๊ปเก่งมากชนะอาร์เซนอลแบบราบคาบนะครับเป็นนัดที่ ผมมองว่า ลิเวอร์พูลหนักที่สุดนะครับในในในสี่เกมนี้นะครับที่ผมพูดไปใน พี พี ที วี ตอนแรกผมพูดไปเพราะว่าแมนซิตี้ยังไม่ชนะมามุดยังไม่แฮตทริกแต่ว่านัดเนี้ยผมก็ยังมองว่าวิลล่าน่าจะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเหนื่อยที่สุด นะครับและเกมที่เจอแมนซิตี้ก็จะเป็นอีก อีกหนึ่งประเด็นนะครับยี่สิบสามกุมภาพันธ์และยี่สิบเจ็ด จะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของแอนฟิลด์ครับที่เล่ามาจากปากของ James Peace นะครับพ่อ พ่อพ่อเพี้ยนของคุณนิน่าเขานะฮะของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เคยอยู่ลิเวอร์พูลเอ็กโคมาก่อนนะครับว่าแอนฟิลด์ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน แล้วผมก็เอามาให้คุณผู้ชมดูว่าเออจากปีที่ได้แชมป์ลีกครั้งล่าสุดเนี่ยโอ้ผู้เล่นที่มันมีประสบประสบการณ์มันมีความนิ่งมันมีความเยือกเย็นเนี่ยมันเหลือครึ่งหนึ่งครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณเป็นดาวรุ่ง ที่ขึ้นมาด้วยความหนุ่มนะครับแต่ถ้าหากคุณผ่านไปได้นะครับผมบอกแล้วว่าคุณหายห่วงครับซีซั่นหน้าอาร์เนอร์สล็อตกับลิเวอร์พูลและขุนพลของเขาจะมีอีกหนึ่งวัคซีนครับที่ผ่านแชมป์ลีกมาแล้วครับมันจะยิ่งแข็งแกร่งครับเมื่อได้ฉลองแชมป์ในแอนฟิลด์และมีแฟนบอลล้อมรอบใช่ไหมครับเพราะว่าปีที่มันเจอโรคระบาดเนี่ยมันน่าจะปวดนะฮะรอมาสามสิบปีแล้ว จอร์แดนเฮนเดอร์สันได้แต่ชูถ้วยกับเพื่อนและไฟมันไม่ได้มี สักขีพยานนะรอบนี้เป็นรอบที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยมานะครับอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายช่องป๊อปวีระพลทำเรื่องทำไม โอ้คนละเรื่องเลยทำไมแมนยูไนเต็ดถึงมาอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางนะครับผมเปรียบเทียบว่ารูเบนอาโมริมกับ ปีศาจแดงเนี่ย จริงๆเป็นวัตถุดิบถ้าเป็นอาหารก็เป็นวัตถุดิบที่ดีทั้งคู่ ทีมใหญ่และผู้จัดการทีมที่ เป็นวัยหนุ่มไฟแรงนะครับแต่ว่าทั้งสองเหมือนน้ำกับไฟ ถ้าเปรียบไปก็เหมือนคุณเอาเครื่องปรุงผิดประเภทอ่ะเหมือนคุณกินกะเพราหมูสับแล้วคุณดันไป ไม่ใช้พริกน้ำปลาคุณไปใส่โชยุอ่ะทั้งที่โชยุมันควรกินกับซูชิ ลองไปดูได้ต่อในช่องป๊อปวีระพลนะครับแล้วเราก็มีปล่อยของสะสมแต่ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะหมดแล้วนะครับเอาให้ดูก็ได้ครับเผื่อ pre-order กันทันก็คือเสื้อ เอ่อลำลองของแมนยูไนเต็ดเป็นตัว T-shirt นะครับตัวนี้เป็นโปรโมชั่นบอลแพ้ครับตั้งใจจะปล่อย สองพันห้าร้อย ลดเหลือ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า นะฮะก็ลองถามน้องโบดูได้ว่าเหลือไซส์ไหนบ้างถ้าไม่มีก็ลอง pre-order เข้ามาประมาณนี้ครับแล้วฝากกด subscribe ช่องวงในด้วยนะครับอยากดูคลิป ทีมไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ